สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพีชนะคะใน Wonderpeach Video ค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นซีรีส์ใหม่ เป็นซีรีส์ตอนใหม่นะคะ ที่มีชื่อว่า Top ไฟว์ Favorite นะคะ ก็จะเป็นซีรีส์ที่พีชรวบรวม ของที่พีชชอบ ห้า อันดับแรกนะคะ มาเม้าท์มอยให้สาวๆได้ฟังกัน โดยในคลิปนี้นะคะ ไม่สนใจว่ามันจะถูกหรือจะแพงยังไงขอแค่เป็นของที่ดีคุ้มค่า แล้วก็น่าไปสอยตามนะคะ พีชก็เลยจะมาทำเป็นซีรีส์นี้อีกซีรีส์หนึ่งนะคะ แยกมาจากถูกและดี เพราะว่าถูกและดีเราก็จะเน้นแต่ของถูกใช่ไหมแต่ซีรีส์นี้เนี่ยเราอยากจะเปิดให้มันกว้างขึ้นสำหรับคนที่อาจจะมีbudget มากขึ้น หรือว่าคนที่ไม่สนใจว่ามันจะราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยขอแค่แบบดีนะคะ แต่ว่าก็ยังมีของที่ถูกแล้วก็ของที่แพงนะ ไม่ใช่มีแต่ของแพง วันนี้สำหรับตอนที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือ cleanser นั่นเองนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ตัวแรกนะคะก็คือ Biore Perfect Mind Cleansing Liquid ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น liquid นะคะ แต่ความรู้สึกของพีคือมันคล้ายๆกับ oil แล้วก็วิธีการใช้เนี่ยก็คือการที่เรานวดลงบนผิวหน้าเลย ไม่ว่าจะ makeup รองพื้นหนา สิบ ชั้น สิบ layer concealer โบกเป็นปูนคอนกรีตแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะทำความสะอาดออกได้ง่าย แล้วก็รวดเร็วมากๆนะคะ ไม่ต้องนวดหน้านานจนเกินไปแบบเหมือนกับนิ้วเราเสียสีบนหน้าจนเกินไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำความสะอาดได้ค่อนข้างดี พีชชอบมากกว่าตัวที่เป็น cleansing milk ของเขานะ พีชรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันนวดได้ง่ายกว่า แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้แบบรอพรมน้ำให้มันเปลี่ยนเป็นน้ำนมนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะล้างน้ำเปล่าออกตามได้เลย ไม่ต้องมานวดวนให้เป็นน้ำนมอีกรอบนึงนะคะ พีชชอบมากๆ แล้วก็เออกลายเป็น favorite ตอนนี้ที่ใช้บ่อยมากสำหรับเวลาที่เราแต่งหน้าแน่น ๆ นะคะ และสำหรับเวลาที่พีชเป็นสิวนะคะ cleansing ตัวที่พีชชอบใช้มาก ๆ เลยก็คือ bifesta นะคะ Acne Clear Cleansing Lotion นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ แล้วก็พีชชอบใช้เวลาที่เราเป็นสิวแบบเป็นเม็ดๆเป็นแบบอักเสบขึ้นมาอย่างเงี้ย พีชรู้สึกว่ามันอ่อนโยนแล้วก็ไม่ทำให้ผิวเนี่ยระคายเคือง แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของผิวได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่ปกติเนี่ยพีชจะไม่ค่อยเช็ดหน้าบ่อยๆ ด้วย cleansing lotion เฉพาะเวลาวันไหนที่แบบเบื่อเบื่อทำงานไปด้วยแล้วขี้เกียจไปนวดหน้าในห้องน้ำแล้วก็จะแบบเช็ดไปทำงานอะไรอย่างนี้ไปนะคะ ก็ถือว่าตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วแฟนแฟนๆใน YouTube แนะนำมาด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่แนะนำกันมาราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ใครที่เป็นสิวก็ลองดูตัวนี้ดูนะคะ และสำหรับโฟมล้างหน้านะคะ ที่เป็นตัว favorite ของพีชเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้มาสักพักหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากดีแบบดีกว่าทุกอันที่เคยใช้มานะคะ แล้วก็ที่สำคัญช่วยให้หน้านุ่มมากเลยนะ ตัวนี้คือ Faith in Face นะคะ เป็น Egg White Whip Cleansing Foam นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยพีชชอบเอามาตีโฟมค่ะ ให้มันเป็นตัวแบบเป็นวิปอะแล้วก็เล่นนะ รู้สึกว่ามันทำให้หน้านุ่มมาก แล้วก็ช่วยทำความสะอาดหน้าได้ดีนะคะ หลังจากที่เราใช้ตัวแบบ Makeup Cleansing Liquid อย่างเงี้ยของ Biore พี่ก็จะตามด้วยตัวนี้นะ แล้วก็ พบเลยว่าผิวหน้าสะอาดและนุ่มมาก คือไม่รู้สึกแห้งตึงใดๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโฟมล้างหน้าที่พี่ชอบแบ่งแล้วก็พกพา เวลาไปเที่ยวนะ ตัวนี้ขอแนะนำลองเล่นกันดูแล้วขวดมันเบิ่มดีมาก และสำหรับ cleansing ที่ใช้ล้างรอบดวงตานะคะ หรือว่าใช้ล้างพวกมาสคาร่าอายไลเนอร์ต่างๆที่ติดทนนานแบบแน่นมากเนี่ย พีชจะใช้เป็นตัว cusson Baby Oil ค่ะ ตัวนี้เนี่ยหลายคนที่ติดตามกันมาก็จะรู้อยู่แล้วว่าพีชชอบตัวนี้มากๆเลยนะคะ พีชไม่ค่อยได้ใช้เอ่อ eye makeup remover ที่เป็นแบบทั่วไปอะน้ำสีฟ้าๆอะไรที่เขาใช้กันเยอะๆเนี่ยพีชไม่ค่อยได้ใช้มาก พีชจะใช้แต่ baby oil นะ เพราะว่าพีชรู้สึกว่ามันทำให้ขนตาพีชดี สวย แล้วก็แบบขนตายังแน่นอยู่อะถึงแม้ว่าเราจะ makeup ใช้ขนาดไหนก็ไม่ทำให้ตารู้สึกว่าหลอมแหลมแล้วขนตาก็ยังยังยังเยอะอยู่นะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงให้ขนตาเนี่ยไม่หลุดร่วงได้ง่ายด้วยนะคะ พีชชอบมากๆตัว Baby Oil นะสำหรับรอบดวงตารวมถึงปากด้วยนะคะ สีเขียวด้วยชอบสีเขียว ไม่รู้ทำไมเหมือนกันรู้สึกว่าสีเขียวมันทำความสะอาดได้ดีกว่าสีอื่นนะแล้วก็ลองไปดูกันนะคะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าใครที่รู้จักพีชจะรู้ว่าพีชเป็นคนที่แบบขี้เกียจอาบน้ำมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยพีชชอบอะไรที่แบบ one step อะแล้วขั้นตอนเดียวจบเลยนะคะ พีชจะใช้สบู่ล้างหน้านะ ถ้าวันไหนที่พีชแต่งหน้าเบาๆ ไม่ได้แต่งหน้าหนัก แบบไม่ได้ full makeup อะเราเราจะพุ่งตัวเข้าไปห้องน้ำเลย จะไม่ได้มานวดหน้า สิบ step อยู่นะคะ สบู่ตัวที่พีชใช้ล้างหน้าแบบ one step เลยนะคะ ก็คือตัว Avari New Zealand Milk Soap นะคะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นสบู่น้ำนมธรรมชาตินะคะ จากนิวซีแลนด์เนาะนี่หน้าตาสบู่เขาก็เป็นประมาณนี้ก็เหมือนสบู่ทั่วไปค่ะ แต่ว่ามันเป็นสบู่สำหรับล้างหน้าโดยเฉพาะนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงเหมือนสบู่ทั่วไปเหมือนสบู่ที่เรามาถูตัวเนาะแล้วก็ ที่สำคัญเลยคือสามารถทำความสะอาดเครื่องสำอางได้ด้วยนะคะ ก็เหมือนเป็น one step cleanser ค่ะ เราไม่ต้องมานวดหน้านู่นนั่นนี่อยู่ พีชชอบใช้เวลาที่เราไม่ได้แต่งหน้าแบบ full coverage นะคะ แล้วก็สามารถล้างเครื่องสำอางแม้กระทั่งแบบตัวที่เป็นอายไลเนอร์หรือว่าคิ้วทุกอย่างออกหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามัน มันทำให้หน้าแห้งตึงนะ ก็หน้าค่อนข้างนุ่มและที่สำคัญกลิ่นมัน กลิ่นมันหอมอ่อนๆอ่ะ พี่ชอบกลิ่นแบบกลิ่นดูแบบ กลิ่นนุ่มกลิ่นแบบกลิ่นเบาๆกลิ่นสบายๆนี่คือชอบกลิ่นด้วยนะคะ ก็ไปลองดูกันได้นะจ๊ะ และนี่นะคะก็คือ Top ไฟว์ Favorite ห้า Item นะคะ กับตอนแรกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ พี่จะใส่รายละเอียดต่างๆ รวมถึงช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ไว้ใน description box ด้านล่างนะคะ ใครชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ รวมถึงคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะคะ ว่าตอนต่อไปเนี่ยอยากจะให้พีชพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ วันนี้นะคะพีชก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไปติดตามกันต่อได้ใน Facebook Instagram wonderpeach นะที่สำคัญอย่าลืม subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Oh, oh. You're gone and I gotta stay high all my life. Don't forget I'm missing you. Ooh, ooh.